สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ Off-road camping cooking lifestyle วันนี้เช้าวันจันทร์นะครับ วันหนึ่งนะครับ เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ผมมาดูการแข่งขันรถออฟโรดการกุศลที่สุพรรณบุรีนะครับ ที่วัดท่านางเลิ้งนะครับ เป็นออฟโรดการกุศลนะครับ โอ้โห สนุกมากนะครับ เมื่อคืนวันสุดท้ายนี่ประเภททีมนี่ เอ่อ วิ่งจบเสร็จสิ้นนี่ประมาณตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งรับถ้วยรางวัลก็ตีหนึ่งเศษๆผมกลับมาก่อน ก็ขอแสดงความดีใจนะครับ กับประเภททีมได้ที่ห้านะครับ ออฟโรดชมไพรหัวหินนะฮะ โอ้โห ลุ้นจนสุดท้ายจริงๆครับ สุดท้ายท้ายสุดนะฮะ ก็มีโอกาสได้มาพักที่นี่ครับ บ้าน อ่า อมรรีสอร์ท สุดยอดนะครับ บ้านที่นี่เป็นสไตล์ เอ่อ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ นี่ครับ ตู้คอนเทนเนอร์ สวยมากฮะ บรรยากาศโอเคนะครับ ราคาไม่แพง ที่สำคัญนะครับ ใครเป็น อ่า ไม่ใช่เป็นเนี่ย ใครรักน้องหมา สามารถเอาน้องหมา เอ่อ เข้ามาพักได้นะครับ เข้ามาพักได้ แล้วก็ที่สำคัญที่นี่เขาเลี้ยงหมาด้วย โอ้โห มีหมาเพียบเลย เออ หมา น้องตัวเล็กเลย รับแขกอยู่ล็อบบี้ก็น้องปาร์ตี้ เออ ชื่อปาร์ตี้ แล้วก็ เอ่อ หมา หมา หมาอะไร หมาญี่ปุ่น ชิบะ ชิบะหรือไงเนี่ย โอ้โห สวย แล้วก็มีไซบีเรียนที่เห็นนะครับ ตอนเช้าๆก็จะเดินเอามาเดินเล่น โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเดินดู นี่ครับ จะเป็นชั้นเดียวนะครับ เอ่อ ที่ผมพัก แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ตรงนี้รู้สึกจะเป็นสองชั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูดีกว่า มีอยู่หลายหลังเหมือนกันนะครับ ตื่นเช้ามานี้ก็จะได้ยินเสียงนก อันนี้รู้สึกจะเป็นสองชั้นนะฮะ เนี่ยฮะ นะ สองชั้น โอ้โห หลังนี้สวยครับ ออกแบบสวยนะฮะ ตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็ โอ้โห ตรงนี้เขา โอ้โห โอ้ ตรงนี้ก็น่ารักครับ เห็นไหม โอ้ สวยอะ เข้าท่าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบึง โอ้หญ้าก็จะขึ้นเยอะเลย ไม่เป็นไร ธรรมชาติครับ โอ้โห ตรงนี้เป็นลาน ขึ้นมาปุ๊บ โอ้โห เป็นวิวครับ ท้องนา โอ้โห สุดยอดฮะ เหมาะเลยครับ นู่น ท้องนา โอ้โห ข้างหลัง มองท้องนานี้เหมาะเลย วิว สามร้อยหกสิบ องศา นะ โอ้โห หลัง หลังนี้ออกแบบสวยครับ นะ ออกแบบสวย จากที่พักผมวิ่งไปที่ วัดท่านางเลิ้งเนี่ย ที่สนามแห่งออฟโรดก็ ประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ โอ้ ส่วนมากจะเต็มหมด ก็ได้ที่นี่นะครับ ใครสนใจก็มาพักได้นะครับ พาน้องหมามา ได้ มีแมวด้วยนะ โอ้โห แมว แมว เจ้ากาฟิล ชื่อกาฟิลครับ เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็น หลังเดี่ยว อย่างนี้นะฮะ มีโต๊ะ ทำจากถัง สองร้อยลิตรนะครับ โต๊ะเก้าอี้ นั่ง มีทางเดิน อันนี้จะเป็น มีดาดฟ้าด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ มีดาดฟ้าด้วย นะ กดพักอยู่ ราคาไม่แพงด้วยครับ มีอาหารเช้าด้วย เออ มีอาหารเช้าด้วยนะครับ นี่ครับ ห้องที่ผมพักอยู่ โอ้ เลขสวยด้วย เอ ศูนย์ เก้า โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม STYLE HUAHIN ONAIR นะครับ ถูกใจกดไลค์นะครับ ชอบใจกดแชร์ กดติดตาม STYLE HUAHIN ONAIR ด้วยนะครับ เอ่อ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ เรื่องอะไรก็โปรดติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ บรรยากาศดี